สอบความรู้กันก่อนนะครับ นักเรียนกับกิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียน นักเรียนครับ เวลาที่นักเรียนกลับมาจากโรงเรียนนะครับ นักเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ต้องทำเดี๋ยวคุณครูให้เวลาดูภาพสักครู่นะครับ แล้วช่วยกันบอกคุณครูว่ามีกิจกรรมใดบ้างที่เราต้องทำและไม่ต้องทำนะครับ ลองคิดกันดูนะครับ โดยที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรม และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อมาได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำกันเลยนะครับ ครับนักเรียนคงได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมครับงั้นเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับกิจกรรมแรกที่ต้องทำก่อนเลยนั่นก็คือการล้างมือนะครับเมื่อเราล้างมือสะอาดแล้วเราก็สามารถที่จะทำกิจกรรมต่อไปก็คือการรับประทานขนมนะครับและมาถึงกิจกรรมที่3นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในกิจกรรมที่3เขียนไว้ว่าถ้ามีการบ้านให้ทำการบ้านก่อนนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณครูให้การบ้านมานักเรียนต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะครับในการทำกิจกรรมต่อไปได้นะครับแต่ถ้านักเรียนเนี่ยไม่มีการบ้านนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะทำกิจกรรมต่อไปได้เลยนั่นก็คือการอาบน้ำและเมื่ออาบน้ำเสร็จเราก็รับประทานอาหารนะครับเสร็จแล้วก็อ่านหนังสือนะครับแล้วก็แปรงฟันและกิจกรรมสุดท้ายก็คือการนอนนะครับเข้านอนเสร็จแล้วนะครับในกิจกรรมนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ากิจกรรมบางกิจกรรมสามารถสลับก่อนหรือหลังก็ได้นะครับแต่ยกเว้นการล้างมือนะครับที่นักเรียนจะต้องทำก่อนที่เราจะรับประทานอาหารหรือขนมนะครับ นักเรียนครับเดี๋ยววันนี้ครูจะพาเราไปเล่นเกมกับโต้งและก้อยกันนะครับสำหรับเกมนั้นมีชื่อว่าเกมเส้นทางปริศนานะครับสำหรับปริศนาที่ต้องค้นหานั้นจะมีคำใบ้ให้นะครับซึ่งคำใบ้เนี่ยจะอยู่ในหีบข้างๆคุณพ่อนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราทดลองทำไปพร้อมๆกับโป้งและก้อยกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่คำสั่งแรกกันเลยนะครับโดยที่คำสั่งเนี่ยจะอยู่บนกระดานชนวนซึ่งมีทั้งหมด3คำสั่งนะครับคำสั่งแรกนะครับให้เราทำมือท่าฉันรักคุณหรือ I love you นะครับเมื่อทำคำสั่งแรกเสร็จแล้วนะครับไปคำสั่งที่2ก็คือให้ชูมือขึ้นนะครับแล้วโบกซ้ายขวานะครับและคำสั่งที่3ก็คือให้ตะโกนคำว่า I love you เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนเข้าใจวิธีการเล่นกันแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยโป้งค้นหาปริศนากันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาเปิดหีบกันนะครับ ครับนักเรียนเราเปิดหีบแล้วนะครับเราจะเจอกับกระดานชนวนนะครับซึ่งจะมีคำสั่งในการค้นหาเนี่ยเขียนไว้บนกระดานนะครับให้นักเรียนอ่านและทำตามคำสั่งทีละคำสั่งไปพร้อมๆกับโป้งกันเลยนะครับและแล้วนะครับพ่อก็ได้หยิบกระดานชนวนจากหีบและส่งให้โป้งเมื่อโป้งได้รับกระดานชนวนนะครับ ก็เริ่มทำตามคำสั่งนะครับไปดูคำสั่งแรกของโป้งกันเลยนะครับคำสั่งแรกนะครับให้เต้นรำท่าที่ชื่นชอบเป็นเวลา10วินาทีนะครับความคำที่2นะครับให้พูดคำว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอทำให้ร่างกายแข็งแรงและคำสั่งที่3ก็คือ ให้หาคำสั่งชุดถัดไปที่ข้างตุ่มน้ำเมื่อโป้งอ่านคำสั่งเสร็จแล้วนะครับจึงรีบวิ่งไปที่ตุ่มน้ำนะครับเมื่อมาถึงนะครับโป้งก็พบว่ามีซองจดหมายวางอยู่บนกระดานชนวนโป้งจึงหยิบขึ้นมาอ่านนะครับบนซองจดหมายเขียนไว้ว่าถ้าเธอคือก้อยให้เปิดซองและทำตามคำสั่งในซองนักเรียนครับนักเรียนคิดว่าโป้งต้องทำอย่างไรครับ ใช่แล้วครับนักเรียนโป้งไม่ต้องเปิดซองเพราะเงื่อนไขหน้าซองเขียนว่าถ้าเธอคือก้อยให้เปิดซองซึ่งโป้งไม่ใช่ก้อยดังนั้นจึงไม่ต้องเปิดซองและข้ามทำคำสั่งถัดไปที่อยู่บนกระดานชนวนได้และคำสั่งบนกระดานชนวนก็คือ หาคำสั่งชุดต่อไปที่สุ่มไก่นะครับเมื่อโป้งอ่านคำสั่งเสร็จจึงรีบวิ่งไปที่สุ่มไก่เพื่อหาคำสั่งถัดไป เมื่อมาถึงที่สุ่มไก่นะครับก็ได้เห็นกับกระดานชนวนวางอยู่บนสุ่มไก่ โป้งได้หยิบกระดานชนวนขึ้นมาอ่านและทำตามคำสั่ง โดยคำสั่งแรกนะครับก็คือให้โปรยอาหารให้ไก่ และคำสั่งที่2ก็คือให้โป้งพูดว่าการเป็นคนมีน้ำใจทำให้เรามีความสุข และคำสั่งที่3ให้หยิบของขวัญในกระบุงและจบเกม ครับนักเรียนผลลัพธ์ของเกมที่โป้งเล่นจบด้วยการหยิบกล่องของขวัญในกระบุงนะครับต่อไปเป็นเกมของก้อยบ้างและพ่อได้บอกใบ้เกมกับก้อยนิดนึงว่าเกมเนี่ยเป็นเกมเดียวกับโป้งแต่คำสั่งบนซองจะพาก้อยไปยังผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปดูเกมของก้อยกันเลยนะครับนักเรียน คำสั่งแรกนะครับให้เต้นรำท่าที่ชื่นชอบ10วินาที คำสั่งที่2นะครับให้พูดว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอทำให้ร่างกายแข็งแรง และคำสั่งที่3หาคำสั่งชุดถัดไปที่ข้างตุ่มน้ำนักเรียนสังเกตไหมครับว่าคำสั่งของก้อยเหมือนกับโป้งงั้นเราไปดูกันต่อนะครับว่าเมื่อก้อยไปที่ตุ่มน้ำแล้วก้อยจะพบอะไร นะครับเมื่อก้อยมาถึงตุ่มน้ำก้อยก็พบกับคำสั่งที่วางอยู่นะครับก้อยหยิบขึ้นมาอ่านครับนักเรียนจำได้ไหมครับว่าคำสั่งหน้าซองเขียนไว้ว่าอะไรใช่ครับนักเรียนคำสั่งหน้าซองเขียนไว้ว่าถ้าเธอคือก้อยให้เปิดซองและทำตามคำสั่งในซองนะครับดังนั้นก้อยจึงเปิดซองและอ่านคำสั่งในซองเขียนไว้ว่า ให้หาชุดคำสั่งต่อไปที่เกวียนดังนั้นก้อยจึงวิ่งไปที่เกวียน เมื่อก้อยนะครับมาถึงเกวียนก็ได้พบกับกระดานชนวนวางอยู่บนเกวียนและก็อ่านคำสั่งบนกระดานชนวนโดยคำสั่งแรกเขียนไว้ว่าให้หยิบหญ้าให้เจ้าทุยกิน เจ้าทุยก็คือน้องควายที่เราเห็นในภาพนั่นเองนะครับ คำสั่งที่2นะครับให้พูดว่าการหมั่นคิดหมั่นฝึกฝนทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆและคำสั่งที่3ให้หยิบของขวัญในฉลองและจบเกม เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เล่นเกมไปพร้อมๆกับโป้งและก้อยนักเรียนสงสัยไหมครับว่าทำไมกล่องของขวัญของโป้งและก้อยถึงอยู่คนละที่กันเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับจากที่เราได้เล่นเกมไปพร้อมๆกับโป้งและก้อยเราจะพบว่าเมื่อโป้งและก้อยมาถึงที่ตุ่มน้ำนะครับก็จะพบกับซองคำสั่งที่เขียนไว้ว่าถ้าเธอคือก้อยให้เปิดและทำตามคำสั่งในซองดังนั้นก้อยจึงเปิดซองและทำตามคำสั่งในซองส่วนโป้งไม่ได้เปิดซองก็ข้ามไปคำสั่งถัดไปนะครับจากเงื่อนไขที่เขียนไว้นี้เองจึงทำให้โป้งและก้อยไปยังสถานที่ที่แตกต่างกัน มาที่คำถามชวนคิดกันนะครับจาก2เงื่อนไขและภาพของแต่ละคนต่อไปนี้นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยนะครับว่าใครบ้างที่จะได้เปิดซองคำสั่งนี้ และเช่นเดิมนะครับนักเรียนสามารถกดพักเพื่อทำกิจกรรมและกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อไปถ้าพร้อมแล้วลงมือทำเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนคงทำเสร็จกันแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่านักเรียนเนี่ยจะได้คำตอบตรงกับครูไหมนะครับมาดูคำสั่งหน้าซองก่อนนะครับหน้าซองเขียนไว้ว่าถ้าเธอใส่แว่นให้เปิดซองและทำตามคำสั่งในซองนะครับเดี๋ยวเรามาไล่จากซ้ายมือไปเลยนะครับจากซ้ายมือคนแรกที่จะได้เปิดซองก็คือพ่อนะครับเพราะพ่อใส่แว่นต่อไปก็คือกุ้ง นะครับและคนสุดท้ายก็คือพี่เอก นะครับซึ่งทั้ง3คนเนี่ยตรงกับเงื่อนไขหน้าซองที่เขียนไว้ว่าถ้าเธอใส่แว่นให้เปิดซองและทำตามคำสั่งในซองเป็นไงครับถูกต้องกันใช่ไหมครับเด็กๆ เก่งกันมากเลยนะครับ นักเรียนครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเข้าใจกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นแบบฝึกท้ายกิจกรรมนะครับซึ่งกิจกรรมนี้จะให้นักเรียนเนี่ยดูแผนผังนะครับแล้วพิจารณาว่าอิ่มเนี่ยเมื่อเดินตามบัตรคำสั่งแล้วนะครับจะไปหยุดที่ตำแหน่งใดบนแผนผัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะครับนักเรียนเช่นเคยนักเรียนสามารถที่จะกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมและกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อนะครับ ครับนักเรียนคงทำเสร็จกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่านักเรียนเนี่ยทำตรงกับคุณครูหรือไม่นะครับมาดูกันนะครับคำสั่งแรกเลยนะครับคำสั่งแรกเราบอกว่าเดินขวา3ช่องนะครับให้อิ่มเดินขวา3ช่อง1 2 3คำสั่งที่2นะครับบอกว่าถ้าอยู่บนพื้นสีเหลืองให้เดินขึ้น2ช่องนะครับ ก็เดินขึ้นนะครับ1 2คำสั่งที่3นะครับบอกว่าถ้าอยู่บนพื้นสีแดงให้เดินซ้าย2ช่องนะครับอิ่มอยู่บนพื้นสีอะไรครับนักเรียนสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเดินซ้ายอีก2ช่อง1 2นะครับมาคำสั่งที่4ให้เดินซ้ายเลยนะครับ1ช่อง คำสั่งที่5ให้ดูว่าอยู่บนพื้นสีฟ้าถ้าอยู่บนพื้นสีฟ้าให้เดินขวา2ช่องอยู่ไหมครับไม่อยู่ข้ามทำคำสั่งนี้ไปนะครับคำสั่งที่6ถ้าอยู่บนพื้นสีเหลืองให้เดินลง2ช่องอยู่ไหมครับไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอิ่มเนี่ยจะหยุดที่ตำแหน่งที่1 5นะครับเป็นไงครับนักเรียนถูกกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองทำอีกสัก1ข้อนะครับซึ่งข้อนี้ก็จะเหมือนกับข้อเมื่อกี้นะครับก็คือให้อิ่มเนี่ยเดินตามบัตรคำสั่งที่มีให้นะครับถ้าพร้อมแล้วลงมือเลยนะครับ ครับนักเรียนคงทำเสร็จกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่านักเรียนเนี่ยจะทำตรงตามที่ครูเฉลยหรือไม่นะครับ ในนี้มี10คำสั่งนะครับคำสั่งแรกเลยนะครับคำสั่งแรกนะครับบอกว่าให้เดินขวา4ช่องนะครับเดินขวา4 1 2 3 และ4นะครับมาคำสั่งที่2เขาบอกว่าถ้าอยู่บนพื้นสีเหลืองให้เดินหน้า2ช่อง ครับนักเรียนจะเห็นว่าคำสั่งนี้จะมีคำว่าเดินหน้านะครับเดินหน้าในที่นี้ก็จะคล้ายๆกับเดินขึ้นนะครับก็คือให้เดินขึ้นไปด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นคำสั่งเดินหน้ากับเดินขึ้นเนี่ยก็จะเดินในทิศทางเดียวกันนะครับแต่นี้ไม่ได้อยู่บนพื้นสีเหลืองเราก็ไม่ได้เดินหน้านะครับต่อไปนะครับคำสั่งที่3ให้เดินซ้าย1ช่องเดินซ้าย1ช่องนะครับ คำสั่งที่4นะครับถ้าอยู่บนพื้นสีแดงให้เดินขวา1ช่องอยู่พื้นสีแดงไหมครับไม่ได้อยู่นะครับอยู่บนพื้นสีเหลืองก็ข้ามคำสั่งนี้ไป นะครับต่อไปคำสั่งที่5ถ้าอยู่บนพื้นสีเหลืองให้เดินหน้า2ช่องอยู่บนพื้นสีอะไรครับนักเรียนสีเหลืองเพราะฉะนั้นเดินหน้านะครับหรือเดินขึ้นนั่นเองนะครับจำนวน2ช่อง1 2นะครับมาคำสั่งที่6ถ้าอยู่บนพื้นสีฟ้าให้เดินขวา2ช่องนะครับอยู่บนพื้นสีอะไรครับนักเรียนสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยู่กับที่ข้ามคำสั่งนี้ไปคำสั่งที่7นะครับให้เดินขวา1ช่องเดินขวา1ช่องนะครับแล้วก็ไปคำสั่งที่8คำสั่งที่8ให้เดินลง1ช่อง นะครับ คำสั่งที่9นะครับบอกว่าถ้าอยู่บนพื้นสีเหลืองให้เดินลง2ช่องเราอยู่บนพื้นสีแดงนะครับไม่ได้อยู่บนพื้นสีเหลืองก็ข้ามคำสั่งนี้ไป คำสั่งที่10ถ้าอยู่พื้นสีแดงให้เดินลง2ช่องเราอยู่บนพื้นสีแดงเพราะฉะนั้นต้องเดินลงอีก2ช่องนะครับก็1 2นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราอยู่นะครับณ เราทำคำสั่งเสร็จก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง5 2นะครับ นักเรียนครับจากที่เราได้เรียนกันมานะครับนักเรียนจะได้ยินคำว่ากระดานชนวนและกระดานชนวน นักเรียนสงสัยไหมว่ากระดานชนวนคืออะไร ครับนักเรียนสำหรับกระดานชนวนนะครับก็คือกระดานชนวนเนี่ยจะทำมาจากหินชนวนนะครับใช้สำหรับขีดเขียนทั้งตัวอักษรรูปภาพและสามารถเก็บไว้อ่านหรือดูได้ในภายหลังนะครับนิยมใช้กันแพร่หลายในสมัยโบราณถ้าเทียบกับในสมัยนี้ก็เหมือนกับ iPad และแท็บเล็ตนั่นเองนะครับนักเรียน สำหรับสิ่งที่ได้เรียนรู้ในบทเรียนนี้นะครับเราได้เรียนรู้ว่าโปรแกรมที่มีเงื่อนไขจะทำงานตามลำดับคำสั่งที่แตกต่างกันและอาจได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันเหมือนกับการทำกิจกรรมของโต้งและก้อยสำหรับในบทเรียนนี้นะครับเราต้องลากันไปก่อนนะครับนักเรียนแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับนักเรียนบ๊ายบาย